สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาทำอะไรกันเอ่ย มีน้องๆขอกันมาแบบว่าเฮ้ยหลายคนเหมือนกันนะว่าพี่ปอสอนสร้างบ้าน สอนสร้างร้านค้านะคะ เออพี่ก็เลยต้องเอายกร้านค้ามาสอนกันนะคะ เพราะน้องๆบอกว่าไม่รู้จะไปเอามาจากตรงไหน เพราะมันเยอะมากๆ เออ งั้นพี่ปอก็เลยเอ่อคิดได้ว่าสอนสักหน่อยดีกว่านะ เพราะว่ามันง่ายมากๆเลย ใครทำไม่เป็นจะได้ทำเป็นนะจ๊ะ อันนี้พี่ปอทำถนนคนเดินของพี่ปอนะ ค้างไว้คือแบบมันยังไม่เสร็จอะแต่พี่ปอปูพื้นไว้เรียบร้อยหมดแล้ว รอเอาของมาวางแค่นั้นเองนะจ๊ะ อืม ใครที่พี่ปอสอนคลิปนี้เราก็จะมาทำถนนคนเดินไปด้วยกันนะจ๊ะ แต่พี่ปอจะทำแค่อันเดียวก่อนนะ มาเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะจ๊ะ ก่อนอื่นเลยที่ต้องเข้าเลยก็คือเมนูเราต้องเข้าเมนูตลอดเลยนะ จะเข้าตรงไหนก็แล้วแต่เราก็ต้องกดมาที่เมนูก่อนเลยนะ เสร็จแล้วให้เราไปที่พ็อปนะ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวพี่ปอวงไว้ให้นี่หน้าตาประมาณนี้ กดเข้าไปเลย เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวร้านอ่ะ มันจะอยู่ตรงนี้นะ แป๊บนึงนะ นี่ garden มันจะอยู่ที่ garden outdoor ตรงนี้นะ แล้วก็เลื่อนไปเลยเลื่อนไปให้สุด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 ตรงไหนก็ได้อะ เลื่อนไปจนกว่าจะเจอคำว่า food อะ แต่พี่ปอขอเลื่อนนิดนึงเจอยังเอ่ย คือมองไม่เห็นตัวหนังสือมันเล็กมาก โอเค พี่ปอวงไว้ให้แล้วนะคะ มันก็จะมาแนวนี้เลย แค่นี้เองนะคะ ง่ายมากๆค่ะ แต่บางคนมีปัญหาว่า เฮ้ยพี่ปอของหนูมันขยับเขยื้อนได้ ให้เอาลูกศรตรงนี้ออกนะ มันจะได้ไม่ขยับไปไหนนะจ๊ะ แต่ถ้านี่เห็นปะมันก็ไม่ไปไหนเลย แต่ถ้ามีลูกศรตรงนี้ที่พี่ปอเอ่อวงไว้ให้อ่ะ มันก็จะแบบไปเรื่อยเปื่อยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยไปไหนตอนไหนคือแบบไม่ได้ไงต้องเอาลูกศรออกนะ อืม ลูกศรที่พี่ปอชี้ให้อ่ะเอาออกไปเลย อ่ะ ตอนนี้เราก็ทำมาถึงสอง step แล้วนะ ถ้าทำตรงนี้ได้ก็คือทุกอย่างมันก็จะได้หมดแล้วนะ มาเดี๋ยวเรามาลองสร้างกันเลยน้องๆบอกพี่ปอไม่สอนเลยหนูจะทำได้ยังไงโอเค ครั้งนี้พี่ปอก็มาสอนอะไรที่มันแบบง่ายๆก่อนนะ พื้นฐานก่อนนะอ่ะลบทิ้งเราไม่เอาเราลบทิ้งไปเลย แล้วก็ทำใหม่ให้มันแบบว่าดูตรงๆหน่อยนะ นี่เห็นไหมอ่าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ดูว่าเฮ้ยต้องขยับอะไรอีกหรือเปล่าอ่าก็ขยับไปให้มันแบบว่าตรงอะไรแบบเนี้ยนี่ก็คือร้านแล้วได้หนึ่งอย่าง ถ้าใครไม่ได้ไม่ได้อยากได้ร้านสำเร็จรูปเราสามารถที่จะสร้างเองได้ด้วย แต่พี่ปอจะสอนแบบสำเร็จรูป เพราะว่ามีน้องๆขอมาให้ทำร้านแบบนี้นะจ๊ะอืมเสร็จแล้วพี่ปอจะสร้างอะไรเอ่ย อันนี้ก็คือเดี๋ยวจะสร้างเป็นร้านไข่แล้วกันนะ เป็นร้านขายไข่เจียวอะไรเงี้ย มันก็จะต้องมีอะไรบ้าง พี่ปอจะใช้เป็นเออเขาเรียกว่าอะไรนะ ไว้ก่อนอื่นเลยเปลี่ยนสีก่อน เปลี่ยนสีได้ด้วยนะ เราก็เปลี่ยนสีตามใจชอบเลยว่าอยากจะได้สีอะไร เออ ถนนคนเดินของพี่ปอมันสีชมพูเน้นแบบโทนสีชมพูเดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนเอาละกัน อันนี้คือแบบสาธิตให้ดูก่อนว่าอยากได้สีอะไร เป็นแบบแก้วไหม เป็นกระจกไหม เออ อะไรแบบเนี้ย เฮ้ย สีนี้ก็ดีนะ สีขาวๆไหม สีชมพูดีกว่า ชมพูแก่ๆ มันจะได้ดูเข้ากับถนน เดี๋ยวคลิปนู้น พี่ปอจะสร้างให้มันเสร็จเร็วๆเลยนะ เออ แล้วค่อยมาดูว่าถนนคนเดินของพี่ปอหน้าตามันเป็นยังไงนะจ๊ะ เออ พอได้เสร็จแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราก็จะมาทำไข่กันดีกว่า พี่ปอจะใช้ เออเขาเรียกว่าอะไรนะ ส้ม อ่า เดี๋ยวเรากดไปที่ เอ่อ เกี่ยวกับการอาหารอะไรเงี้ย เห็นไหม คำว่าอะไรอะ cooking food เออ ตรงนี้นะ พี่ปอวงไว้ให้แล้ว อ่า เสร็จแล้วเดี๋ยวพี่ปอจะใช้เป็นส้มนี่ แมนดาริน คือมันคล้าย คล้ายไข่ที่สุดแล้ว เดี๋ยวเราจะเอามันมาเปลี่ยนสีนะทุกคน อืม เดี๋ยวพี่ปอจะเปลี่ยนสีเป็นสีแบบออกแนวไข่ไก่เงี้ย นี่เห็นไหม คล้ายไหมอะ คล้ายเนาะ ก็ลองเปลี่ยนสีกันดูว่าจะเอาเป็นสีอะไรนะ เดี๋ยวพี่ปอก็จะกดมาประมาณสัก สามสี่ แผงให้มันดูแบบแน่นๆนะ ขายแบบเป็นบุฟเฟ่ไข่เจียวอะไรอย่างเงี้ย เออ จริงๆมันต้องมีเครื่องด้วยนะ แต่แบบแล้วแต่ความคิดใครเลยอะไรเงี้ย เออ เอาแบบง่ายๆก่อน มันจะมีมีน้องๆทำร้านส้มตำ เออ ไอเดียเยอะมาก ร้านส้มตำ ร้านโจ๊ก ร้านซาลาเปา พี่ปอก็เคยทำแล้ว เฮ้ย มันน่ารักดี ร้านซาลาเปา ร้านก๋วยเตี๋ยว คือมันได้ทุกร้านเลยอะทุกคน ลองทำดูนะ เห็นปะ ต้องแบบว่าขยับเขยื้อนมัน มันไม่ตรงตรงไหนก็ลองดูนะ อืม นี่เห็นไหม ก็จะได้ประมาณนี้ ได้สองอันแล้ว ก็คือทำไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะพอใจ พี่ปอก็ทำไปประมาณ สามสี่ แผงแล้วนะ เออ ประมาณเนี้ย ใครดูอยู่ก็ลองแกะ แกะไปดูนะว่า เฮ้ย พี่ปอเขากดตรงไหนบ้างอะไรเงี้ย เออ เห็นปะ ลองดูอ่ะ แบบกดช้าๆอะไรเงี้ย ก็จะรู้นะ เออ เห็นไหม นี่ แล้วพี่ปอก็จะมีแบบเตา เตาถ่านให้ด้วย เห็นปะ เห็นไหม อืม เตาถ่านแบบนี้ มันก็จะดูเป็นร้านมากขึ้น เดี๋ยวปิดตรงนี้ก่อน พอดูแล้วมันแบบโล่งๆไปนิดนึง พี่ปอก็จะใช้เป็นวอลนะ อืม แล้วก็เราก็ขยื่น <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะ ขยายให้มันหด ให้มันยาว ให้มันสั้น คือทำได้หมดทุกอย่าง แล้วก็ลองกดกันดู เอ่อ ในการสร้างให้มันเก่ง คือเราต้อง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ลองทำดู ใครไม่เก่งภาษาอังกฤษลองกดเข้าไปดูก็ได้นะทุกคน มันจะได้แบบว่า เอ้ย เราก็จะเก่งภาษาไปด้วย เอ้ย วอคืออะไร วอคือกำแพงนะ อะไรเนี้ย ฟอคืออะไร ฟอคือพื้น อะไรเงี้ย คือมันจะแบบทำให้เราแบบว่าไงอะ เดี๋ยวมันก็จะจำได้เอง ถ้าทำบ่อยๆ คือมันจะชินมือ เข้าใจไหม แล้วมันจะทำได้เอง อ่า แต่ต่อไปพี่ปอจะทำเป็นแบบว่าท่าทางนะ อันนี้ก็คือแบบมันง่ายสุดแล้วอะ แค่เอารถมาก็คือจบแล้วอะ แล้ว ต่อต่อไปก็คือไอเดียของน้องๆเองนะ นี่พี่ปอก็จะทำเป็นกระทะเห็นไหมอะ เอากระทะมา นี่ก็คือท่าทางนะอันเนี้ย แล้วก็แบบ ทำแบบเอ้ยเหมือนเราเป็นแม่ค้าจริงๆ และมีน้องๆถามว่าจะเอาเพื่อนมายังไงให้เป็นแม่ค้า แล้วก็กดไปหาเพื่อนเลย เพื่อนอยู่ที่ไหนโรงเรียน ส่วนใหญ่เพื่อนจะอยู่ที่โรงเรียนทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเราจะไปหาเพื่อนสักคนนึงเอาใครก็ได้ ไม่ต้องเพื่อนก็ อ่าเนี่ยเป็นครูเห็นไหม เดี๋ยวเราจะไปหาครูก่อน กดมา ก่อนอื่นเราจะต้องกดคุยก่อนเห็นป่ะ กดคุยทอล์กเห็นไหม แล้วก็กดไปแล้วกดให้เขาติดตามเรา นี่ กดติดตามเสร็จแล้วก็ เดี๋ยวเราจะพาไปที่ร้านของเราเลย ร้านเราอยู่ตรงไหนเนี่ย <laughs> ลืมนิดนึง ร้านอยู่ตรงไหนนะ อ๋อ อยู่ที่บ้านเราเอง จริงๆแล้วถ้าเพื่อนหายเราก็สามารถที่จะกดให้เพื่อนออกกลับมาได้นะ แต่อันนี้สอนแบบง่ายๆ อ่ะ อุ้มมาเลย เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะให้เพื่อนเป็นแม่ค้าขายของนะ กดให้เพื่อนแบบว่าอยู่เฉยๆไม่ไปไหนนะ นี่กดตรงนี้นะ เพื่อนก็จะไม่ขยับเขยื้อนไปไหนเลย เห็นไหมที่พี่ปอวงไว้ให้นะจ๊ะ อืม ต่อไปเลยเราก็ใช้ท่าทางนะจ๊ะ นี่ตรงนี้นะ ให้กดท่าทางกดไปที่กระทะนี่นะ ตรงนี้เห็นปะ มันก็จะขยับเป็นกระทะได้ จะเป็นแบบว่าหั่นเป็นมีดก็ได้นะ แล้วแต่เราจะเอาเลยนะ นี่ ใครสายทำละครสั้นก็ลองเอาไปทำดูนะ สำหรับมือใหม่นะจ๊ะ อืม แค่นี้ ต่อไปจะเปลี่ยนเป็นชุดแม่ค้าให้กดไปรูปเสื้อนะ รูปเสื้อเห็นไหมตะกี้รูปเสื้อเสร็จแล้วเราก็จะมาเลือกเป็นชุดแม่ค้านะจ๊ะ หาก่อน <laughs> เออ ได้แล้วเห็นป่ะ แค่นี้เอง เสร็จแล้วเดี๋ยวพี่ปอจะ เออเขาเรียกว่านะ ใส่แท็กก็คือชื่อร้านนะ ให้มันแบบ เออ เป็นชื่อร้านนั่นแหละ สอนไม่เก่งก็เลยไม่รู้ว่าจะต้องบอกอะไรตรงไหนนะ แต่ก็ พยายามจะให้เข้าใจที่สุดนะทุกคน เดี๋ยวหาก่อน <laughs> นี่ เห็นไหม T E X T เห็นป่ะ กดลงไป นี่ เสร็จแล้วเราก็พิมพ์อะไรก็ได้ตรงนี้ พี่ปอจะเขียนว่าร้านไข่เจียวประมาณเนี้ย ไข่เจียวบุฟเฟ่ ไข่เจียวอะไรก็แล้วแต่ เห็นไหม ใส่ลงไป นี่ไข่เจียวบุฟเฟ่ พิมพ์เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราก็ ตรงนี้เลยคำว่า set tag ไอ้ที่เราพิมพ์อ่ะ ไอ้ที่เราพิมพ์อ่ะมันจะอยู่ตรงนี้แล้วก็เปลี่ยนสีให้มันดูแบบเอ้ยสดใสน่ารักแบ๊วๆอ่ะ นี่เห็นไหมก็ประมาณนี้แหละนะทุกคนก็คือแบบ เป็นคนสอนไม่เก่งไม่รู้ว่าจะสอนยังไงให้ให้น้องๆเข้าใจไง เออ ก็พยายามจะวงๆให้นะ ก็คือ ได้เท่านี้แต่ถึงบอกว่าทำบ้านพี่ปอก็แบบ สอนไม่เก่งอีกอะแหละเนี่ยสอนแล้วก็ประมาณนี้ดูสิบนาทีคือแบบได้อะไรบ้าง พยายามสุดๆแล้วว่าทุกคนเออ เข้าใจไหมเข้าใจไหมถ้าบ้านหนึ่งหลังนี่คือไม่รู้จะใช้แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ กี่ชั่วโมงดีกว่าเออนั่นน่ะดี ใช่พี่ปอย่นย่อมันจะเข้าใจหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะว่าย่นย่อมันจะแบบ ตัดคลิปมาสั้นๆมันจะเข้าใจหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะพี่ปอเป็นคนทำอะไรช้ามากเห็นไหมเนี่ย กว่าจะกว่าจะได้แต่ละคลิปคือแบบโอ้โห ใช่ไหมมันช้านี่คลิปประมาณ เกือบยี่สิบนาทีทุกคนตัดให้มัน <laughs> ให้มันเหลือแบบน้อยที่สุดแล้วเข้าใจที่สุดอะอะก็จะได้ประมาณเนี้ยเราก็ต้องแบบมองแล้วแบบเฮ้ยมันปิ้นมันเหยินมันไม่สนิทแล้วก็พยายามดูซ้ายขวาคือมันแบบมองเห็นอยู่ตลอดอะเห็นไหม เนี่ยแล้วก็ดูเออมันปิ้นมันปิ้นมันมันเกินมันไม่เข้ามุมกดเข้าไปจบแล้วเห็นไหมแค่นี้นะทุกคน จะพยายามสอนให้แบบว่าเข้าใจมากที่สุดนะเออแล้วก็ดูว่าพี่ปอกดตรงไหนก็ลองกดตามดูนะจ๊ะโอเคจ้าหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะจ๊ะทุกคนเฮ้ยสอนไม่เก่งแต่อยากสอนแหละไปละจ้า